สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Poona USA Channel ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย2โมงกว่าๆค่ะ วันนี้จะพาทุกคนขับรถไปฝั่ง Clearwater นะคะ เพื่อจะไปช้อปปิ้งที่ Sam's Club นะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่แปลกมากค่ะวันนี้ ดูท้องทะเลนี้ตื้นมากทุกคนทะเลน้ำลดค่ะ มันแปลกมากนะทุกคน ทะเลน้ำลดค่ะ เราจะมองเห็นพื้นทรายขาวเต็มไปหมดเลยนะคะปกติเนี่ย เวลาเราขับรถไปเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นน้ำตื้นขนาดนี้นะทุกคน เรามองนี่ทุกคนเราจะเห็นทะเลทรายโผล่ขึ้นมาค่ะคือทรายโผล่ขึ้นมาจากแบบเหนือน้ำเป็นบางจุดนะคะ มองไปทางไหนก็จะขาวไปหมดเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่แปลกมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมองเห็นไหมว่าตอนนี้กำลังจะขับรถข้ามทะเลนะคะ เป็นถนนที่ยาวที่สุดนะคะ ที่รัฐฟลอริดาตรงนี้นะคะ รองจากฟลอริดาคีนะคะ เป็นถนนที่เราจะข้ามไปฝั่ง Clearwater ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ตามริมขอบถนนนี่จะเห็นมองเห็นทรายเลยนะคะ ตื้นมากค่ะทุกคนวันนี้อากาศแจ่มมากแต่ว่าหนาวนะคะ ตอนนี้มันผ่านมาแล้วนะคะ มันทะเลมันเริ่มลงมาช่วงลึกแล้วนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวใกล้ๆฝั่งนะคะ จะถ่ายให้ทุกคนดูว่าทะเลตื้นมากค่ะ ตื้นจริง ๆนะคะ แต่ว่าไอ้ช่วงระหว่างกลางนี้เขาทะเลก็ยังลึกอยู่ แต่ว่าใกล้เข้าไปถึงขอบนะปกติเนี่ย ทะเลมันจะไม่ตื้นขนาดนั้นนะคะ อันนี้ทะเลจะตื้นมองเห็นแบบโขดทรายเนี่ย ทุกคนมองไปทางโน้นน่ะฝั่งโน้นเหมือนกันนะคะกลางทะเลด้วยนะคะ จะมองเห็นโขดทรายขาวๆค่ะทุกคน รถคันนี้ขับไวมากเลยอ่ะ จะรีบไปไหนล่ะเพ่แม่ speed limit เขาแค่65ไมล์นี่ปาไปเป็นร้อยเลย <laughs> คุณสามีหัวเราะเลย จะรีบไปไหนกันนักกันหนา speed limit เขาก็บอกอยู่แล้วว่า60 65 mile per hour แม่ไปแบบ800,000เลยนนไปแล้วนนจริงเลย ตอนนี้เข้าเขตเมือง Clearwater แล้วนะคะทุกคน สะพานตรงนี้ก็จะไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้วก็จะมีสนามบินเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้วก็ Clearwater เขาจะใช้ชื่อร่วมกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงฝั่งแล้วนะคะ แล้วก็เข้าเขตของ Clearwater แล้ว อันนี้คือถนน 19 ค่ะทุกคน ฟลอริดานะทุกคน ไม่ว่าเราจะขับรถไปไหนก็จะคล้ายๆ สภาพภูมิอากาศหรือว่า สถานที่นะคะ location หรือว่านี้มันก็จะคล้ายๆกันนะคะทุกคน จะดูไม่ออกว่าตรงนี้เขตเมืองนี้เมืองนี้ ลักษณะการก่อสร้างก็จะคล้ายๆกัน It's a new open Italian restaurant โน่นถนน 19 ตรงโน้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่แซมแล้วค่ะ โอ้โห แดดแจ่มมากทุกคนแต่ว่าหนาวมากเลยอ่ะ โห รถ RV คันนั้น คนมาช้อปปิ้งเยอะมาก หาที่จอดรถ เราต้องไปจอดนู้น คนอเมริกันเขาไม่ค่อยทำงานกันมั้งเนาะ หาที่จอดแทบไม่มี ดูเขามาซื้อกระดาษ เราก็จะมาซื้อกระดาษนะคะ เราจะมาซื้อกระดาษทิชชู่ เพื่อจะไปใช้ที่บ้านเช่านะคะ แล้วก็กระดาษห้องนงห้องน้ำเนี่ยเขาซื้อเยอะเลยเจ้านี้ เราก็จะไปซื้อแบบนี้แหละค่ะทุกคน โอ้ยหนาวมากเลยค่ะทุกคนหนาวมากเลยหนาวจริงๆ Thank you. มาทุกคนมาข้างในค่ะ โอ้ ที่ขายทีวี นี่คนมาเข้าแถวเพื่อจะ มา refund เอาของเมื่อคืน มาเราจะไปแผนก กระดาษทิชชู่ก่อนค่ะ เราจะไปเอากระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้คือ donate นะคะ ทุกคนใครจะมา donate ก็มา donate ได้นะคะ We get a tissue later. I'm gonna go get the เดี๋ยวจะไปเอายาสีฟัน ทุกคนอยู่ข้างในแล้วนะคะ อยู่ที่แซมค่ะ เราจะมาตามหายาสีฟันกันทุกคนนี่ ยาสีฟันที่เราใช้นะคะ คือยี่ห้อนี้ อุ้ย on sale แต่ก่อน7เหรียญกว่าไอ้แต่ก่อน10เหรียญเดี๋ยวนี้7เหรียญกว่าทุกคน นี่ขาดไม่ได้นะต้องมีค่ะ ไหนมาดูยาหน่อยสิ มาดูยา Joy Free
Okay, I just taped up the
I'm done now.
ทุกคนมะม่วงออกแล้วค่ะมะม่วงจะออกแล้วค่ะตกอยู่ที่9เหรียญ96เซนต์นะคะทุกคน8 พาว เข่งหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ7ลูก 1 2 3 4 5 6 7ลูกนะคะเข่งหนึ่ง ก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เหรียญกว่าค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆดูสิมะม่วงค่ะ เดี๋ยวเราลืมกล้วยเดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน อันนี้แผนกผลไม้นะคะ มัดนะคะทุกคน มัดหนึ่งก็จะตกเนี่ยมัดนี้ก็จะตกอยู่เหรียญ47เซนต์ เลือกก็เลือกเอาว่าชอบมัดไหนนะคะ ว่าเนี่ยคุณต้องจ่าย41เซนต์ต่อมัด เอาลูกนี้ดีกว่าลูกใหญ่ดิ อันนี้มันลูกเล็กไป แต่มันได้เยอะนะทุกคน ไป2อันอย่างนี้เราก็จะกินไม่ทันค่ะ ยังไงก็ต้องกินไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่า เอาไป2อันดีกว่า อยากได้มะม่วงจังเลย10เหรียญค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะไม่ช้อปปิ้งเยอะเพราะว่า เราจะไป holiday กันเราก็เลย ไม่ซื้ออาหารเยอะนะคะ แต่สิ่งที่เราจะมาซื้อก็คือพวกกระดาษห้องน้ำและกระดาษ เช็ดมือของบ้านเช่านะคะ อยู่ตรงโน้นนะคะคุณสามีอยู่ตรงโน้นนั่นนะสิ่งที่เราจะมาซื้อแต่ว่าเราก็ได้อย่างอื่นไปด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน นี่แหละของที่เราช้อปปิ้งวันนี้นะคะ เราไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะ เราช้อปปิ้ง scan and go นะคะ เราไม่ต้องไปเข้าแถวรอคิวนะคะ Honey, your car is there. เราจะไม่เข้าไปแถวที่ละคัดเซียนะคะ เพราะว่าเรา scan and go นะคะ เราก็จะไปสแกนที่หน้าประตูทางออกนะคะ เขาจะมีเครื่องสแกนนะคะ ทุกคนดูค่ะ เขาจะมีเครื่องสแกนนะคะ เห็นไหมคะ ประตูตรงนี้จะเป็นเครื่องสแกนนะคะ เขาจะรู้ว่าของในตะกร้าเรานี่มีอะไรมั่งนะคะ ก็จะสแกน เขารู้หมดนะคะ เพราะมันจะมีบาร์โค้ดนะคะ ฉะนั้นคุณจะไปขโมยไม่ได้นะคะ เวลาเราเดินผ่านนี่เครื่องมันจะสแกนนะคะ ทุกคนจะรู้หมดเลย ไปใหม่ค่ะ เพราะว่าคุณสามีเขาเข้าประตูโน้น เราต้องเข้าใหม่ Thank you.
Have a good day.
You too. เดี๋ยวเราจะเก็บเอากล่องก่อนแป๊บหนึ่ง จะเอารถมาไว้ตรงนี้นะคะ หนาวมากค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังรอคุณสาเขาไปเอารถอยู่นะคะ มันหนาวจริงๆค่ะ Oh my god เราต้องเอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าคุณสากำลังไปเอา รถปิกอัพอยู่จอดอยู่ตรงนู้น จอดอยู่ตั้งไกลนะคะ เพื่อที่จะมารับเอาของกับปูนาตรงนี้นะคะ โอ้ยหนาวมากเลยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องออกไปข้างนอกแล้ว หนาวมากเลยอ่ะ ต้องไปยืนที่แดดแล้วค่ะ โอ้ย my god ไม่น่าเชื่อเลยว่า อากาศจะเย็นขนาดนี้ ต้องไปเดิน ต้องไปยืนตรงแดดแล้วค่ะ มันหนาวจริงๆค่ะทุกคน หนาวเข้ากระดูกเลย ปีนี้ฟลอริดาหนาวมากค่ะ หนาวจริงๆ หนาวมาก หนาวจน snow ตกทางเหนือของฟลอริดานะคะ ไม่เป็นไรเราจอดไว้ตรงโน้น ถ้ามีใครขโมยเราก็วิ่งเตะเลย <laughs> เราวิ่งทันไม่เป็นไรนะคะ เราเก่งนักมวย เราเก่งด้านนักมวยไม่เป็นไร ถ้าใครไปขโมยของเราวิ่งเตะได้เลย เราต้องมาตากแดดค่ะ ไปยืนในร่มไม่ไหวหนาวหนาวเข้ากระดูกเลยค่ะทุกคน อุ้ย คุณสามีก็ต้องเดินไกลหน่อยนะ มาแล้วเนอะ สามีมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สามีมาแล้วนะคะ สามีมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขนของขึ้นรถกันค่ะ โอเค ทุกคนขนของขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมแก๊สค่ะ ตอนนี้ก็มารอเข้าคิวนะคะ I want to see how much that. Where the sign?
It's two something.
เราจะมาที่ปั๊มน้ำมันนะคะทุกคน เขาบอกว่าข้างในตรงนี้นะคะ น้ำมันอยู่ที่2เหรียญ96เซนต์นะคะ แต่ข้างนอกก็ประมาณ3เหรียญ29เซนต์ก็ถูกกว่ากันเยอะอยู่นะทุกคน หลายแกลลอนก็หลายเหรียญอยู่นะ ตอนนี้เรารอคิวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คิวเติมน้ำมันแล้วนะคะ คุณสาก็ยืนเติมน้ำมันอยู่ตรงโน้นนะคะ น้ำมันอยู่ที่2เหรียญ96เซนต์นะคะที่นี่ ที่อเมริกาดีอย่างค่ะ อากาศข้างนอกมันไม่ค่อยมี MP2 เยอะปลอดโปร่งมากนะคะ จะไม่ค่อยมีฝุ่นละอองนะคะ มองไปที่ท้องฟ้านี่จะใสมาก แล้วก็ ท้องฟ้านี่จะไม่ค่อยต่ำนะคะ จะดูแบบ สูงนะทุกคน คือเวลาเรามองไปท้องฟ้านี่มันเจริญหูเจริญตานะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ How much that is?
296.
296. You are right. So how much you spend?
56.
$56. Not bad.
And I only had half a tank.
For you only. Oh, we have half tank. จริง ๆ ราคาถ้าเราเติมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ How much if you like a empty tank?
$80.
ประมาณ 80 เหรียญทุกคน แต่ว่าสามีบอกว่าเขามีอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เลยเติมประมาณ 40 เหรียญเขามีประมาณ 40 เหรียญ นี่ทุกคนดูสิ คนรอคิวนะคะ ของถูก ของถูกก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่คุณต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถึงจะมาเติมที่นี่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่สมาชิก คุณเติมไม่ได้ค่ะ
These fucking people, man. God almighty.